จังหวัดหนองคาย ขับเคลื่อนตำบลปลอดภัยแก้ปัญหาการตายในกลุ่มเด็กและเยาวชน อำเภอโพนพิสัยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดอบรมวิทยากรทีมตำบล ตามโครงการขับเคลื่อนตำบลปลอดภัยแก้ไขปัญหาการตายในกลุ่มเด็กและเยาวชนที่ใช้รถจักรยานยนต์อำเภอโพนพิสัย เพื่อนำนโยบายขับขี่ปลอดภัยมาแก้ไขปัญหาความเสี่ยง ด้วยการลดการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากรถจักรยานยนต์ วันที่ 9 มิถุนายน 2565 ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลจุมพล อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมวิทยากรทีมตำบล ตามโครงการขับเคลื่อนตำบลปลอดภัย แก้ไขปัญหาการตายในกลุ่มเด็กและเยาวชน ที่ใช้รถจักรยานยนต์ อำเภอโพนพิสัย ที่อำเภอโพนพิสัย ศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนอำเภอโพนพิสัย ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดให้มีขึ้น การอบรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อนำนโยบายขับขี่ปลอดภัย มาแก้ไขปัญหาความเสี่ยง ด้วยการลดการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากรถจักรยานยนต์ เพื่อพัฒนาศักยภาพภาคีเครือข่ายให้เข้มแข็ง เกิดกลไกขับเคลื่อนกระบวนการดำเนินงานพัฒนาอำเภอ ตำบล ขับขี่จักรยานยนต์ปลอดภัย ในกลุ่มเด็กและเยาวชน โดยชุมชนมีส่วนร่วม และเพื่อพัฒนาทีมครูวิทยากร ทักษะคิดการเอาชีวิตรอดจากท้องถนน ให้ครอบคลุมและฝึกอบรมเด็กและเยาวชนในพื้นที่ ตามสโลแกน มองอันตรายให้ออก บอกความเสี่ยงให้ได้ แก้ไขความเสี่ยงให้เป็น จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน